สวัสดีเพื่อนๆชาว ROX ทุกท่านนะครับ ผมตอง ThoRpido นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกิจกรรมใหม่ที่มันเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันนี้นะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่าศึกชิงชัยนะครับ มันคือการเอ่อ PVP ข้ามเซิร์ฟนั่นเองนะครับ มาครับ มาดูกันว่ากิจกรรมนี้มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับเอ่อมันจะปรากฏใน Carnival ขึ้นมาตรงนี้นะครับ รูปศึกชิงชัยนะครับ ก็ ขั้นต่ำเนี่ยเลเวลที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้เนี่ยก็คือเลเวลสามสิบนะครับ แล้วก็โหมดเนี่ยจริงๆมันเป็นปาร์ตี้ไม่ได้นะครับ มันเข้าได้แค่คนเดียวนะครับ คุณจะเข้าไปเป็นตี้ไม่ได้นะครับ มันคือ เอ่อกิจกรรมที่เอาคน สามสิบ คนเข้าไปตีกันในห้อง PVP แล้วก็ วัดกันว่าใครเป็นคนอยู่รอดคนสุดท้ายก็จะได้แต้มเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็เวลาที่เข้าร่วมก็คือ สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ กิจกรรมนี้นะครับกดเข้าตรงไหนนะครับ พอกดคำว่าไปทันทีเนี่ยมันจะพาทุกท่านเนี่ยไปที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับตรง ที่ test damage หุ่นฟางนะครับ อยู่ที่พอนเทล่านะครับ มันจะชื่อ เอ็น พี ซี ว่านักล่าระดับ top นะครับ เออ มันล่าอะไรระดับ top วะ <laughs> อ่ะ ทีนี้ แต้มเนี่ยมันจะคิดจาก อันดับเราที่เราได้นะครับ สมมุติว่าเราตายเป็นอันดับที่สามเราก็จะได้สิบห้าแต้ม เราตายอันดับที่สองได้ยี่สิบอันดับที่หนึ่งได้ยี่สิบห้าอันดับที่สี่ถึงหกได้สิบอะไรนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็คือ ยิ่งเราอยู่รอดนานนะครับ มันก็จะยิ่งได้แต้มเยอะนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้ กิจกรรมนี้ มันจะให้รางวัลเนี่ยตัดจบตอนวันจันทร์ตีห้านะครับ ก็คือมันจะ สรุปผลเนี่ยวันจันทร์ตีห้าเลย แล้วก็เคลียร์แต้มทุกคนเป็นศูนย์แล้วก็ส่งอของรางวัลไว้เพื่อนทางกล่องจดหมายนะครับ อ่าทีนี้ เวลาที่เราเข้าไปในฉากแล้วเนี่ย มันจะมีกล่องให้เก็บด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะครับ ช่วงท้ายว่าเออของจริงเนี่ยมันลงกันยังไงนะครับ มันจะเป็นกล่องให้เราเก็บนะครับ ก็ กล่องนี้เก็บได้สูงสุด สาม กล่องนะครับ พอเก็บปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นไอคอนให้เรากดใช้เลยนะครับ มันก็จะเป็นพวกเอ่อโปลิงนะครับ พวกเอ่อเรียกอะไรอะ ตัวที่เป็นหนามๆมันก็จะผลักคนอื่นหรืออะไรอย่างนี้ หรือว่าบางทีก็เป็น potion อะไรอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็สมมติพอเราเก็บหินแล้วเราตายอ่ะ ไอ้กล่องที่เราเก็บเนี่ยมันก็จะ drop นะครับ สมมติเราฆ่าคนที่เขาเก็บกล่องมาได้แล้วก็ไปเก็บกล่องนั้นได้เหมือนกันนะครับ ต่อมากิจกรรมนี้จะมี สาม วันนะครับ จันทร์พุธแล้วก็ศุกร์นะครับ ก็จะไม่ชนกับ เค วี เอ็ม ไม่ชนกับ คิว วอ นะครับ เค วี เอ็ม มันก็มีเอ่ออังคารพฤหัสอาทิตย์ใช่ไหมฮะ คิว วอ วันเสาร์ ส่วนไอกิจกรรม PVP ข้ามเซิร์ฟอันนี้ก็มีจันทร์พุธศุกร์นะครับโหกิจกรรมมีทุกวันเลยทีเดียวนะครับ ใครขยันก็ มีอะไรให้ทำทุกวันแน่นอนนะครับผมอ่าเลเวลสามสิบ อันนี้บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ จำนวนครั้งที่เข้าได้นะครับ ก็คือ สิบ ครั้งต่อวัน วันจันทร์ สิบ ครั้ง วันพุธ สิบ ครั้ง วันศุกร์ สิบ ครั้งนะครับ ก็ ถ้ามีเวลาก็แนะนำให้ลงนะครับ เพราะว่าของรางวัลเนี่ยมันก็จะได้เป็นอาวุธเงา เราก็สามารถเอามาอัพอาวุธเงาของเราได้นะครับ โอเค ต่อมา เวลาพอเรากดจับคู่แล้วเนี่ย มันจะพาเราอะวาร์ปไปในห้องก่อนนะครับ แล้วมันจะรอคนจนกว่าเต็ม สามสิบ คน พอคนครบ สามสิบ คนแล้วเนี่ย มันถึงจะนับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บ แล้วก็เริ่มบวกกันได้เลยนะครับ ทีนี้สมมุติว่า ระยะเตรียมศึกเนี่ย อันนี้หมายถึงว่าสมมุติเราเข้าไปแล้ว คนมันยังไม่เต็ม สามสิบ แล้วเราออกห้องมา มันก็จะไม่นับนะครับ โอเค ก็คือพอคนครบ สามสิบ วิ สามสิบ คนปุ๊บเนี่ย มันก็จะนับถอยหลัง สิบ วินะครับ ก็เราก็เตรียมตัวได้เลยว่า เออ เราจะไปยืนตรงไหน ยืนอะไรยังไงนะครับ แล้วเราจะไปสู้กับใครนะครับ ก็อันนี้ก็คือ เลือกได้เลยนะครับ อ่า ต่อมา หลังเริ่มการแข่งพื้นที่มันจะแคบๆลง ก็คือ นึกถึงห้อง PVP นะครับ มันจะเป็นห้องใหญ่ใช่ไหมครับ พอเราเล่นไปสักพัก เล่นไปสักพักเนี่ย พื้นที่เนี่ยมันจะบีบให้แคบลง โดยมันจะเป็นพื้นสีแดงๆ ถ้าคุณไปอยู่ที่พื้นสีแดงๆเนี่ย เลือดคุณจะลดแล้วคุณก็จะตายเรื่อยๆนะครับ คุณก็จะตายไปเองนะครับ เพราะฉะนั้น อพอเล่นไปสักพักเนี่ยให้สังเกตพื้นนะครับ แล้วก็พยายามวิ่งเข้าไปข้างในตรงกลางนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ต้องไปอยู่กลางแมปเลยนะ เพราะว่ามันจะกลายเป็นเป้านะครับ ก็พยายามเดินขอบๆอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค แล้วก็ เดี๋ยว ผมจะเอาคลิปที่ผมไปลงมาให้ดูนะครับว่าเออบรรยากาศมันเป็นยังไงกล่องเกิงมันเป็นยังไงเวลามันนับถอยหลังพื้นที่แคบลงมันเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็ หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยลงนะครับ หรือว่าใครที่เล่น Wizard เนี่ยลองอาจจะดูเป็นแนวทางได้ว่าเออผมใช้ skill อะไรบ้างในการลง ไอ้ศึกชิงชัย PVP ข้ามเซิร์ฟอันนี้นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปชมกันเลยครับ
Common language. That is the language of the fists.